มาแล้วอย่าเพิ่งเดินผ่านไป แวะบูธ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่อ้อมพามาเที่ยวงานกาชาดนะคะ งานเขาจะมีตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะ ใครที่สนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ
ผู้เที่ยวชมงานเป็นจำนวนมาก โปรดระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน อาทิ โทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กุญแจรถ กระเป๋าสตางค์อาจสูญหาย หรือกระเป๋าสะพายให้สะพายไว้ด้านหน้าของท่าน ซึ่งมิจฉาชีพอาจแฝงตัวอยู่ภายในงาน ทั้งนี้หากท่านพบเห็นสิ่งของที่ส่งกลิ่นเหม็นบริเวณจุดทิ้งขยะ ภายในบริเวณสวนลุมพินีค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้เที่ยวชมงานกาชาดประจำปี 2567 ประจำปี 2567 ค่ะ และโปรดเตรียมบัตรประชาชน
ของกินก็เยอะ คนก็เยอะมากเลย
Otetaan neljä.
แม่พ่อหายไปไหน นั่นอยู่ตรงนั้นอะ โอ้ ร้านซูชิ ขีดละ10 บาท น่าทานมากเลย
สวัสดีครับ
น้ำลำไย เงาะ
แล้ววันนี้ต้องกลับกรุงเทพต่อด้วย
เปาจี
ว่าเบคอนซาลาเปาหมูแดงเนาะหรือว่าหมูสับ ของเรา 345ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอาหารอร่อย 50 เขตนะคะ เดี๋ยวเราไป เดินไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ความสนใจ บูธของสมาคมช่างกลแห่งประเทศไทยของพวกเราครับ
หมูย่าง หมูย่างแดงกรอบ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน
เอาแบบไหนคะเลือกได้เลยนะจ๊ะ
หมูกรอบขายยังไง
จะมี200มี3
ไก่กะทิทรงเครื่อง แม่แดง
สั่งได้
อ๋อมันมีคนสั่งแบบหลายถ้วยอ่ะ เอาเธอเผ็ดอยู่อ่ะเหลืออะไรให้เธอกินอ่ะ
ไม่เป็นไร ไว้ก่อนได้ชิมดูก่อนได้นะจ๊ะมีฮ่องกง ลองชิมก่อนได้
โอกาสที่จะได้รางวัลก็จะมีมากขึ้นนะครับ
ไม่ใส่ถุงเหรอ
ใส่ถุงสิ
รางวัลใหญ่ทยอยออกกันแล้วนะครับทุกท่านครับพี่ๆน้องๆคุณพี่คุณป้าคุณน้าทางข้างหน้านะครับเชิญนะครับ
ขนมจีน น้ำเงี้ยวข้าวซอยน้ำเงี้ยว
จะเหลือตอนถึงตอนเย็นไหมครับ
ทานขาไก่อยู่ใช่ไหมคะ
คะ
ขาไก่ทานใช่ไหมคะ
ค่ะ ลาบคั่วขายไงอ่ะ
ถุงละ60ค่ะ
เอาลาบคั่วถุงหนึ่ง
เราตากแดดเราก็ไม่กลัวแดดนะคุณเอกเพราะเรามี voucher รอดู
voucher ก็เป็นรางวัลพิเศษเหมือนกัน
รางวัลพิเศษ
หรือว่าถ้าหิวก็มีคูปองพิเศษเป็น
ลาบคั่ว1ถุง
เซ็น พูดจริง เรื่องของ ชมภาพยนตร์ด้วยนะ
ได้ไหม
สแกนได้เลยครับสแกนได้รัว
หมูยอนครพนม
ก็มากันได้นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแดดเริ่มออก